สวัสดีค่ะ พบกันกับวิชาคณิตศาสตร์สายชั้นป .2 กับคุณครูหนิวกรกมลผิวผาอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เราเจอกันในเทอมที่ 2 แล้วนะคะเด็กๆวันนี้เทอมที่ 2 ของเราจะเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน เราจะเริ่มนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการหารค่ะ การหารเราจะรู้อะไรบ้างมาดู ความหมายของการหารคืออะไรและการใช้เครื่องหมายหารเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายเรื่องเราไปเรียนรู้กันเลย เรื่องแรกนะคะเรามาดูของการนับลดนักเรียนเห็นดอกไม้ที่อยู่ด้านหน้าหรือเปล่าเอ่ยมีกี่ดอกคะ มีกี่ดอกมีทั้งหมด6ดอก โจทย์มีอยู่ว่าหญิงมีดอกไม้อยู่6ดอก ต้องการปักใส่แจกันครั้งละ2ดอกนะคะ2ดอกหญิงจะปักได้กี่ครั้งแล้วก็ได้แจกันกี่อันมาดู ครั้งที่1หญิงเอาดอกไม้2ดอกปักแจกันครั้งที่1ดอกไม้เหลือกี่ดอกคะจาก6ดอกเหลือ4ดอกมาดูครั้งที่2นะคะหญิงเอาไปปักแจกันอีกเหลือ2ดอก ครั้งที่3หญิงปักดอกไม้ไปอีก2ดอกเหลือกี่ดอกคะไม่เหลือเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นหญิงสามารถปักแจกันได้กี่ครั้งคะ3ครั้งเลยมาดูข้อต่อไป มีผึ้งทั้งหมด15ตัว นับถอยหลังครั้งละ5ตัวนะคะมาดูกี่ครั้งมันถึงจะหมดพอดีนักเรียนดูเห็นไหมเห็นผึ้งข้างๆไหมคะมาดู การนับครั้งที่1มี15ตัวลบออกไป5เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ10ตัว ต่อมานับครั้งที่2เรานับออกไปอีก5จาก10ลบออก5เหลือ5ทีนี้ครั้งที่3นะคะจาก5ลบออกไป5เหลือ0เพราะฉะนั้นเรานับได้กี่ครั้งคะ เรานับได้3ครั้งนะคะผึ้ง15ตัวเรานับลดทีละ5จะได้3ครั้งพอดีเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ยังไงมาดู15 หาร 5 เท่ากับ 3 หรือเราจะอ่านว่า 15 หารด้วย 5 เท่ากับ 3 ก็ได้นะคะนักเรียนลองมาดู 15 นะคะเราจะเรียกว่าตัวตั้งนะคะตัวที่10ที่10เลข15เนี่ยตัวหน้าเลยเขาจะเรียกว่าตัวตั้งเสร็จแล้วนักเรียนเห็นขีดข้างๆไหมเอ่ยเห็นขีดแล้วก็มีจุดบนจุดล่างไหมคะอันนั้นเขาเรียกว่าเครื่องหมายหารนะคะมาดูตัวที่2เลข5เลข5เขาเรียกว่าตัวหารนั่นเองต่อมาเลข3ผลที่เราได้ก็คือนับออก3ครั้งใช่ไหมคะอันนั้นเขาเรียกว่าผลลัพธ์นั่นเองนะคะหรือว่าผลหารของเรานั่นเอง มาดู การหารนะคะการหารแบบเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเราจะแบ่งยังไง คุณครูมีส้ม B มีส้มอยู่6ลูกจะแบ่งใส่จานจานละ3ลูกต้องใช้กี่จานคะ นักเรียนลองแบ่งตามภาพสิเราสามารถขีดแบ่งได้เลยไหมขีดแบ่งได้เลยเราดูง่ายๆเลยนะคะจะแบ่งได้เป็น2จานจานละ3ผลนะคะ พอใส่จาน3ลูกปุ๊บเป็นไงคะเหลือส้มจาก6ผลเหลือจานละ3ผลนะคะก็เท่ากับว่าจานที่1ส้ม6จาก6ลูกหายไป3ไปใส่แล้ว3ลูกเหลือ3ลูกนะคะพอจานที่2จากส้ม3ลูกไปใส่อีก3ลูกเป็นไงคะเหลือ0ผลเลย เพราะฉะนั้นนะคะ B จัดส้ม6ลูกใส่จานจานละ3ลูกจะได้เป็นจำนวนจานทั้ง2ใบนั่นเอง นะคะทีนี้ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะเราจะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะเราจะได้6หาร3ดูดีๆนะมีอยู่6แบ่งออกเท่าไหร่คะจานละ3ใช่ไหมคะ6หาร3เท่ากับ2นั่นเอง ทีนี้มาดูต่อ การหาจำนวนเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มเหมือนเดิมทีนี้โจทย์ว่ายังไงนะ A จัดกล้วย4ลูกเห็นไหมคะนับกล้วยดูกล้วยมีอยู่4ลูกจะต้องการใส่จานทั้งหมด2จานจานละเท่าๆกันจะใส่ยังไงดีนะลองมาดูกันค่ะเด็กๆจานที่ครั้งที่1เราใส่จานกี่ลูกคะจานละ1ลูกตอนนี้ในจานมีอยู่เท่าไหร่คะจานละ1ลูกเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก2ลูกข้างบนใช่ไหมทีนี้เรามาใส่ครั้งที่2ครั้งที่2เราใส่เพิ่มอีกจานละ1ลูกเป็นไงคะ กล้วยข้างบนเหลือไหม กล้วยข้างบนไม่เหลือเลยนะคะแล้วในจานล่ะคะมีจานละกี่ลูก จานละ2ลูกนั่นเอง เอจัดกล้วย4ลูกใส่2จานนะคะใส่2จานจะได้กล้วยจานละ2ลูกนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ดังนี้นะคะมีกล้วยอยู่4ใช่ไหมคะ4หาร2เท่ากับ2 4อันแรกก็คืออะไรคะจำนวนกล้วยทั้งหมดหาร2เลขที่2คืออะไรก็คือจำนวนจานทั้ง2จานใช่ไหม ส่วนผลลัพธ์เลข2คืออะไรคะก็คือจำนวนกล้วยที่เราแบ่งไปเมื่อกี้นั่นเอง ต่อมามาดูนักเรียนจะเห็นว่าความสัมพันธ์นะคะการหารกับการคูณมีความสัมพันธ์กันเป็นความสัมพันธ์ยังไงนักเรียนมาดู มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีปลาทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยมีทั้งหมด12ตัว เราจะแสดงการหารหรือความสัมพันธ์ของการคูณยังไงนักเรียนมาดูกันนะคะ3กลุ่มของ4เท่ากับ12 3กลุ่มของ4ยังไงคะนักเรียนเห็นวงสีเหลืองไหมคะ มีทั้งหมดกี่วงคะมีกรอบกี่กรอบมีทั้งหมด3กรอบในกรอบมีปลากี่ตัวมีปลา4ตัวก็คือ3กลุ่มของ4เท่ากับ12นั่นเองเห็นไหมรวมกันทั้งหมดเท่ากับ12นะคะ ถ้าเราเขียนเป็นการคูณก็3คูณ4เป็น12หรือ12แบ่งเป็น3กลุ่มนะคะ12ก็คือปลาทั้งหมด12ตัวแบ่งกันเป็นกี่กลุ่มคะ3กลุ่ม แบ่งกันเป็น3กลุ่มจะได้กลุ่มละ4ตัว เราจะเขียนได้ว่ายังไงเขียนได้ว่า12หาร3เท่ากับ4นักเรียนเห็นไหมคะเหมือนกันไหมเอ่ยคล้ายๆกับข้างบนเลยใช่ไหมแค่เป็นสลับตำแหน่งเท่านั้นเองแค่สลับตำแหน่งกันก็จากการคูณเป็นการหารได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ12แบ่งกลุ่มได้4แบ่งกลุ่มละ4จะได้3กลุ่ม จะเป็น12หาร3เท่ากับ4หรือจะเป็น12หาร4เท่ากับ3ก็ได้ ทีนี้มาดูต่อไปเลยการหารที่ตัวหารและการหาร มี1หลักเป็นยังไงมาดูนะคะ มาหาผลการนับลดกัน15หาร5ได้เท่าไหร่เอ่ย15หาร5เรานับลดกันเหมือนเดิมเลย15ลบออกไป5ครั้งที่1เหลือเท่าไหร่คะ15ลบออกไป5ครั้งที่1เหลือ10เหลือ10แล้วลบออกไปอีก5เหลือ5มาครั้งที่3มีอยู่5แล้วลบออกไป5เหลือ0หมดแล้วหรือยังคะหมดแล้วใช่ไหมนับลดไม่ได้แล้วนะคะมาดู15นับลดครั้งละ5จะได้ทั้งหมด3ครั้งเราจะเขียนเป็นการหารได้ว่า15หาร5เท่ากับ3ก็คืออะไรคะหาร5ก็คือเราแบ่งออกเมื่อกี้นั่นเองแบ่งออกทีละเท่าเท่ากันจำนวน3ครั้งใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูต่อการหาผลหารดูในตารางสูตรคูณรอบนี้มีตารางสูตรคูณให้นักเรียนดูด้วยถ้ามันจำนวนเยอะล่ะคะจะไปแบ่งทีละผลทีละผลยากไหมยากแน่นอนเราต้องใช้สูตรคูณเข้าช่วย มาดูโจทย์ถามว่า 56 ขออภัยค่ะ56หาร7ได้เท่าไหร่56หาร7ได้เท่าไหร่คะหาคำตอบได้ไปดูที่สูตรคูณกันเราจะดูฝั่งไหนก็ได้นะคะแต่คุณครูจะดูเป็นแนวตั้งก็คืออะไรคะสูตรคูณแม่7นั่นเอง สูตรคูณแม่7ไปดูที่แม่7แม่7ก่อนเห็นวงสีเหลืองที่เลข7ไหมคะเราจะดูในแถวสูตรคูณแม่7กัน7คูณอะไรได้56นักเรียนลองดูสิคะมองหาเร็วๆๆๆในแถวเดียวกันอันไหนได้56คูณอะไรเอ่ย คูณ8นั่นเอง7คูณ8ได้56เห็นไหมบอกแล้วว่าความสัมพันธ์การคูณกับการหารอยู่ด้วยกันเลย7คูณ8ได้56เพราะฉะนั้นอะไรคะ ได้56เห็นแล้วใช่ไหมคะที่คุณครูวงไว้มาดูดังนั้น56หาร7จะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ8เห็นไหมคุณครูบอกแล้วว่าการคูณและการหารเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากใช้ตัวช่วยเราใช้สูตรคูณในการช่วยได้เลยแต่ถ้าใครท่องสูตรคูณได้ถือว่าคนนั้นเก่งและเยี่ยมมากเลย มาดูต่อไปนะคะ การหาผลหารที่ลงตัว เขาบอกว่ามีแอปเปิลอยู่8ลูกใส่ตะกร้าตะกร้าละ4ลูกจะได้กี่ตะกร้านักเรียนมองปุ๊บแบ่งได้เลยใช่ไหมแบ่งได้ไหมคะแบ่งได้เลยเราก็ผ่ากลางไปเลยข้างหนึ่ง4ข้างหนึ่ง4ใช่ไหมเราแบ่งกัน ชึบ ตะกร้าที่1ใส่ไปแล้ว4ลูก ตะกร้าที่2ใส่ไปอีก4ลูกเพราะฉะนั้นอะไรคะ8อะไร8หาร4เท่ากับ2นั่นเอง นะคะมาลองดูถ้าการหารแล้วมันไม่เท่ากันล่ะคะเขาจะเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าการหารแบบมีเศษ มีเศษยังไงล่ะคะก็คือการแบ่งที่มันไม่เท่ากันนั่นเองนักเรียนมาดูในรูปนะคะมีแอปเปิลอยู่ทั้งหมด9ผลนะคะหรือ9ลูกนั่นเองต้องการใส่ตะกร้าตะกร้าละ4ลูกนะคะ ใส่ไป ปึ๊บเป็นไงคะตะกร้ามี2ใบใส่ไปแล้วทั้ง4ลูกใช่ไหมคะตะกร้าละ4ลูกแล้วอีกลูกนึงมันพอไหมคะใส่ตะกร้าได้ไหม ใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรคะเขาถึงเรียกเป็นเศษ ผลข้อนี้เราจะบอกได้ว่า9หาร4เท่ากับ4เศษ1จะได้4จะได้เศษ1นะคะขอโทษค่ะต้องเป็น2เศษ1นั่นเอง นะคะสุดท้ายนี้คุณครูฝากแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนจดได้เลยหรือจะสามารถปริ้นใบงานจากคุณครูประจำชั้นได้เลยเดี๋ยวคุณครูฝากไฟล์เอาไว้นะคะมาดูโจทย์แบบฝึกหัดข้อที่1ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ข้อ 1 การดาจัดหนังสือให้เด็กจำนวน54เล่มแบ่งให้เด็กทั้งหมด9คนนะคะจะได้กี่เล่มนักเรียนก็เขียนตอบลงไปเลยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ตอบลงไปแค่นั้นเองมาข้อที่2ลินดาจัดขนมปัง72ชิ้นใส่กล่อง8กล่องกล่องละเท่าๆกันจะได้กล่องละกี่ชิ้น ตอบใครตอบได้ตอบไปเลยง่ายนิดเดียวเองนะคะส่วนข้อสุดท้ายมาแล้วโอปอมีลูกแก้ว24ลูกแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ6ลูกจะได้ลูกแก้วกี่กลุ่ม การบ้านไม่ยากเลยมีแค่3ข้อง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่มีความสงสัยอะไรสามารถติดต่อได้ที่ไลน์คุณครูหรือเบอร์คุณครูเลยหรือที่ไลน์คุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้เจอกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ